สามสิบ สี่สิบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรชายอดเรือน ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ของโครงการพี่ช่วยน้อง สองห้าห้าหก ค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาวพิชวัฒน์กัจเจริญค่ะตำแหน่งเอ่อหัวหน้านะคะฝ่ายกิจกรรมโรงเรียนพิทยาลัยของแพร่โครงการพี่ชนะของแพร่ค่ะเนี่ยค่ะ
วันนี้เราจะมีข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
วันพุธที่ เก้า นะคะ
ค่ะ
มกราคมค่ะ
ค่ะ
อยากให้เพื่อนๆทั้งพิริและนารีรัตน์นะคะ
ค่ะ
เวลาสี่โมงนะคะ เพราะนารีรัตน์เลิกนะคะเอ้ยนั่นแหละสี่โมงครึ่งนะคะ
สี่โมงครึ่ง
ค่ะ
อยากให้พวกเราทั้งสองโรงเรียนนะคะ มาประชุมกันที่โรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่นะคะเนื่องด้วยโอกาสการประชุมพี่ช่วยน้อง
ค่ะ
สองห้าหก ครั้งใหญ่และครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
ซึ่งนะเราตอนนี้นะคะ เรามีปัญหากับโครงการมากมายเลยค่ะ เราอยากจะมาคุยกันว่าเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ เราจะเอายังไงดีนะคะ ว่าเราจะดำเนินกับโครงการของเราไปยังไงนั่นเองนะคะ
อ่า ค่ะ
อยากให้เพื่อนๆมากันด้วยนะคะ เพื่อทุกคนเนี่ยจะได้รู้แล้วก็เราจะได้ร่วมกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะสถานที่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะ พวกเราเนี่ยทำกันแล้ว แล้ววันนี้ก็เกือบโดนลูกกระสุนนะคะ ยังไงก็
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆมาด้วยเนาะ พรุ่งนี้เวลาสี่โมงครึ่งที่โรงเรียนพิเรศอะไรจังหวัดแพร่ที่ห้องโสตนะคะ
ค่ะ ห้องโสตทัศนศึกษานะคะ
ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะฝากเดินไปบอกนะคะ ทางนารีรัตน์นะคะ
ค่ะ
ยังไงก็มาด้วยนะคะ
ค่ะยังไงก็โรงเรียนพิทยาลัยของเรานะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่จะเข้ามาประชุมนะคะ โครงการพี่ช่วยน้อง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของเรา ยังไงนะคะ ก้าวแรกเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับการดำเนินโครงงานเอ้ยโครงการนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้เราจะฝากตบมือสเต็ปที่ช่วยน้องสองห้าห้าหกด้วยค่ะ
ค่ะ
สาม สี่